ครับสวัสดีครับเนื้อหานี้เป็นเนื้อหาที่สองนะครับ ว่าด้วยเรื่องของการสร้างแฟ้มสะสมผลงานนะครับซึ่งเราจะได้เรียนรู้ ด้วยกันทั้งหมดสี่อย่างนะครับก็จะประกอบไปด้วยการแบ่งส่วนพื้นที่การทำงานการหาภาพพื้นหลัง การคัดลอก layer การใส่เส้นขอบให้รูปภาพนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเลือกที่เครื่องมือดังตัวอย่างนะครับเลื่อนเมาส์มาบริเวณด้านบนคลิกเมาส์ซ้ายนะครับแล้ว ลากลงมานะครับ ตามตัวอย่างเลยนะครับเราจะแบ่งพื้นที่ไว้พอประมาณนะครับเอาตามความเหมาะสมนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับบริเวณตรงนี้นะครับก็จะไว้ใส่ข้อความนะครับ ดึงลงมาในส่วนข้างล่างก็เช่นเดียวกันแบ่งส่วนไว้นะครับตรงนี้ก็จะใส่ข้อความในส่วนล่างตรงนี้ก็น่าจะเป็นรูปภาพนะครับ คลิกดึงรูปลงมาวางวางให้พอประมาณตามตัวอย่างนะครับ ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ จะทำการ ไปหาพื้นหลังนะครับซึ่งจะได้ในลักษณะแบบดังตัวอย่างนะครับ ก่อนอื่นก็คือจะเข้าที่ เว็บ Google ก่อนนะครับ เข้า Google เสร็จไปที่ค้นหารูปภาพ พิมพ์ นะครับตามตัวอย่างเลยนะครับแล้ว Enter ตามนี้นะครับ แล้วกด Enter นะครับ ก็จะได้รูปแบบของโบเก้ออกมาเยอะแยะมากมายในตัวอย่างก็จะลองใช้ตัวที่เป็นสีเขียวดู ได้แล้วนะครับก็คลิกเมาส์ขวาเลือกอันบน เพื่อเปิดกรอบใหม่ขึ้นมาแล้วก็กดดูที่รูปภาพ คลิกขวา Copy Image ก็มายังงานเรา แล้วก็ เพจงานลงไปนะครับ ให้มีกรอบเพื่อขยับแล้วก็ขยายได้ก็ต้องติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับ ข้างบน ดึงขยายออกมา แต่ความชอบนะครับได้ที่แล้วก็กด Enter ลากไปไว้ด้านหลังของรูป layer รูปนะครับ ต่อมาก็จะใส่เส้นขอบให้ดูน่าสนใจนะครับ คลิกเลือก layer รูปที่ต้องการใส่เส้นขอบคลิกเมาส์ขวา เลือก Blending Option นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ Stroke นะครับ เลือกสีอย่างในตัวอย่างก็จะเลือกเป็นสีชมพู นะครับให้เราเลือกเป็นโครงสร้างเป็นรูปแบบสีชมพู นะครับปรับขนาดตามต้องการนะครับของเราเอง เราเลือกขนาดตามต้องการของเราเองนะครับ แล้วก็กดโอเค คีย์ในการ Copy Layer นะครับเพื่อจะใส่เส้นด้านหลังให้เป็นสีขาวกด Ctrl J นะครับ Ctrl J มาเลือก layer ล่างนะครับ เพราะจะให้เส้นขาวอยู่ข้างหลังนะครับ คลิกเมาส์ขวา Building Option เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คลิก stroke เปลี่ยน stroke จากสีชมพูให้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ปรับไซส์ให้ใหญ่ขึ้น สังเกตผลนะก็จะได้ความน่าสนใจออกมานะครับ เดี๋ยวต่อคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ